พื่อคุณแม่หลังคลอดและสาวๆ ที่มีน้ำหนักตัวค้างโดยเฉพาะเลยค่ะ อยากลดแบบเร่งด่วนปลอดภัย ต้องตัวนี้เลยค่ะ เอแนะนำเลยนะคะกับริด้าโคโค่พลัสน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นแบบเม็ด ผสมคอลลาเจนและวิตามินจากญี่ปุ่น ตัวนี้ให้กินก่อนอาหารเช้านะ วันละ 2 เม็ดพอค่ะ หรือเราจะบีบใส่กาแฟแบบนี้ก็ได้ กินแล้วน้ำหนักตัวลดแน่นอน เพราะเขามี MCT oil ช่วยเร่งการเผาผลาญทำให้อิ่มนาน ขับถ่ายคล่อง น้ำหนักจะลงเร็ว เหมาะมากกับคนที่มีพุง หรือว่าน้ำหนักตัวค้างอยู่นาน กินอะไรก็ไม่ลดสักที หรือว่าคุณแม่หลังคลอดที่อยากลดแต่ไม่อยากกินยา เพราะกลัวมีผลกระทบกับลูก ปลอดภัย สูตรธรรมชาติ แถมยังช่วยผิวชุ่มชื้น ผิวใส ผิวยืดหยุ่น ริ้วรอยก็ตื้น บำรุงผม เล็บกระดูก สายตา และเหน็บชาได้ดี 1 กระปุกเนี่ย 60 เม็ดนะ ยังเยอะอะและแต่ละเม็ดให้มากถึง 1,000 มิลลิกรัม แค่ 290 บาทเอง มาในรูปแบบของ softgel นะคะ ทานง่ายไม่เลี่ยน เดี๋ยวจะให้ดูข้างในนะคะ คือให้มาเยอะมากจริงๆ 60 softgel อะแถมยังอุดมไปด้วยวิตามินซีช่วยกระตุ้นการทำงานของคอลลาเจนอีกทีหนึ่งด้วย มี MCT oil ด้วยนะ ตัวเนี้ยช่วยเร่งการเผาผลาญไขมันและลดการสะสมของไขมันได้ดีเลย วิตามิน B1 ช่วยย่อยแป้งแล้วก็คาร์โบไฮเดรตได้ไวมาก วิตามิน A ช่วยบำรุงสายตา มี zinc ด้วยนะ ช่วยลดสิวลดฝ้าหน้าใส และวิตามิน B12 ช่วยลดเหน็บชา ดีเบอร์เนี้ยต้องกินแล้วล่ะ